สวัสดีครับผมพบกับ Reality Ball Python Farm นะครับผมหลังจากรอบที่แล้วเรามาดูสาย clown het clown เนาะสวยๆกันบ้างละวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูสาย pied นะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบ pied ก็ต้องดูคลิปนี้เลย ผมจะเอาตัวสวยๆในสาย pied มาหาให้ชมกันนะครับผมว่ามีตัวไหนบ้างเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน และอย่าลืมนะครับผมตอนนี้ Reality ของเรานะครับผมยังมีโปรโมชั่น End of Year Sale อยู่นะครับผมก็คือข้ามมาถึงปีใหม่เนาะก็ ลด 10-60% ไปดูได้ที่เว็บไซต์ realityballpython.com ตามลิงก์นี้เลยนะครับผมไปดูมีงูสวยๆเพียบนะครับผมมีให้เลือกมากกว่า 300-500 รายการนะครับผมเยอะมาก เริ่มต้นจากถ้าชอบแบบแนวขาวดำนะฮะ นี่ ลองตัวนี้เลยนะฮะ ตัวนี้จะเป็น Blackhead Mojave Enchi Pied YB นะครับ อันนี้จะเป็นตัวผู้นะครับผม รหัส B1113 นะครับผมราคา 36,000 บาทนะครับผม อันนี้ก็จะ ตัวใหญ่แล้วนะครับผมสมบูรณ์แข็งแรงกินเก่งเว่อร์ๆนะครับ กินโคตรเก่งนะฮะ สังเกตดู Blackhead ตัวนี้สวยมากหัวดำแบบสนิทเลย ด้วยความที่ตัวนี้ถามว่าทำไมไม่ดำสนิทถ้าเทียบกับตัวอื่น เพราะว่าตัวนี้มันมี Enchi นะฮะ มันก็เลยทำให้มันมีความเหลืองขึ้นมาบ้างนะครับผม อันนี้จริงๆมันมีทั้ง Blackhead แล้วก็ มีทั้ง Mojave นะครับ ปกติมันก็จะค่อนข้างขาวดำกว่านี้ อันนี้มี Enchi ก็จะติดเหลืองมาหน่อย นี่จะเอา pied แบบราคาไม่แรงมากนะฮะ มาให้ดูกัน อันนี้โอ้ยเสียดายเข้าคาบอะตัวนี้จะเป็น OD Orange Dream นะครับผม Yellow Belly ODYB Pastel Pied Post Leopard นะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวผู้เช่นกันนะครับ รหัส B 1244 ราคา 35,000 บาทนะฮะ ตัวนี้ จริงๆเนี่ยไอ้ตรงเนี่ยมันส้มเหลืองแบบนีออนมาเลยนะ ตัวเนี้ย จริงๆคือแบบ สวยมากตัวเนี้ย แต่มันดันมาเข้าคาบวันนี้พอดี แล้วมันก็เป็นโลไว้ มันก็จะได้โชว์ pattern ส้มเหลืองแบบว่าตามใจชอบนะฮะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นตัวผู้นะฮะ มาถึงตัวเมีย กันบ้าง ตัวนี้จะเป็น Orange Dream หรือ Yellow Belly นะครับผม แล้วก็ Pastel Pied นะครับผม ซึ่งเผลอๆ มีโอกาสเป็นไปได้ว่าเป็นทั้ง OD และ YB Pastel Fire Pied นะครับผม พอมันเป็นไฟไฟ pied เนี่ยครับ มันก็เลยจะแบบไฮไวท์มากๆนะครับผม แล้วก็ ถ้าปกติเป็นมี YB ก็จะไม่ใช่ pattern นี้อีกนะครับผมมันจะเป็น fade fade อย่างเงี้ยมันจะมาจาก OD ตัวนี้ถ้าถามว่าส่วนมากน่าจะเป็นมีโอกาสที่จะเป็น OD มากกว่าที่จะเป็น YB ซะด้วยซ้ำ นะฮะสำหรับตัวนี้หรือไม่งั้นก็อาจจะต้องมีทั้งคู่นะครับสำหรับตัวนี้ก็คือ จะเป็นตัวเมียนะครับรหัส B 1243นะฮะ11243นะครับผมตัวนี้ก็จะราคา 25,000 บาทก็จะหัวใสๆนะครับขาวๆตามสไตล์ ไฟนะฮะ นี่ตัวนี้ก็จะน่ารักราคาเบาๆ 25,000นี่ตัวนี้หัวสวยมาก ตัวนี้จะเป็น Leopard Fire YB Pied นะครับผมเป็นตัวผู้ นะครับรหัส B 1252ราคา 22,000 บาทนะฮะตัวนี้ก็สังเกตโอ้ยเชี่ยฉกเต็มมือเลย ตัวนี้นะครับ ขึ้นมือก็ไม่เว้นนะฮะถ้าจะบอกว่าเชื่องก็จะไม่เชื่อ ก็ตัวนี้ Head Stamp สวยมากนะครับผมดู Head Stamp ดูแบบโคตรเท่ ดูลายหน้านะฮะเต็มที่เฮ้ยเดี๋ยวมึงก็จะเล่นกูอีกทีละ นี่นะฮะ ชกกล้องไปลูก นี่ให้ดูความสวยงามนะฮะเป็นการแบบมีสีป้องนะครับผมตัวนี้มีสีป้อง ก็จะสวยงาม ไปดูอ่ะตัวต่อไปตัวนี้สวยมากโอ้โหโคตรอ้วน กินเก่งสุดตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับใครหาตัวเมียเจ๋งๆแนะนำเลย สวยมากสีดีสุดๆโหโคตรอ้วนอ่ะดูดิอันนี้คือเรียกว่ากินมหาโหดนะฮะตัวนี้จะเป็น Enchi Fire YB Pastel Pie นะครับผมตัวเมียรหัส B 1209นะครับ1209ราคาก็ 29,000นะครับผมนี่ ดูตัวใหญ่มากโคตรอ้วนอันนี้กินแรดนะฮะมันเลยใหญ่ นี่แบบนี้ โอ้โหกินเก่งแล้วก็สีดีมากนะครับเป็นเหลืองแบบครีมแบบคัสตาร์ดแล้วก็ เนียนๆเลยนะครับผมเนี่ย แล้วงูที่เป็นสีแนวนี้นะครับมันจะสวยอย่างเงี้ยจนโตเลย นะฮะโตก็จะสวยแบบนี้อย่างนี้เลยนะครับเพราะว่ามันไม่มีเขาเรียกว่าอะไรกระขึ้นข้างตัวเนาะมันจะเป็นแบบแนว bright neon อะไรอย่างเงี้ย นี่ อ้วนโคตรอย่างกับหมูเลย นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นแนวโชว์ลายนะครับผมเป็นอีกแนวหนึ่ง <coughs> ตัวนี้จะเป็นLeopard YB Pastel Pied เป็นตัวเมียนะครับผมรหัส B 1246นะครับราคา 24,000 บาท นะตัวนี้ 24,000 ก็อ้วนกินเก่ง นะอ้วนสั้นเวอร์ นี่ตัวนี้ก็ครบถ้วนนะครับ Leopard ชัดเจนนะครับลายแบบเวอร์แล้วก็มี YB มี Pastel แล้วก็เป็น Pied นะฮะ โยนงูลงน้ำไม่ได้นะช่วงนี้อากาศหนาว แม่ เปรี้ยวด้วยเปรี้ยวด้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ตัวนี้จะเป็น Pied Pastel Leopard Pied นะครับผมไฟนะครับ Leopard Pied ตัวนี้จะเป็นตัวเมียรหัส B1253 นะครับผม ตัวนี้จะราคาไม่แรงตัวนี้จะ 15,000 บาทเป็นตัวเมียนะครับยีนเยอะ ทำไมตัวนี้ราคาไม่แพงใช่ไหม คือแจ้งตามตรงว่ามันคิงที่หางนิดเดียว ตรงติ่งหางนะครับมันงอไปแค่ขยึกเดียวนะฮะนิดเดียวมากๆโคตรน้อยนะฮะแต่แบบเราแจ้งลูกค้าตามตรงนะครับว่ามันมีตำหนิเล็กน้อยนะครับผมซึ่งถ้าไม่บอกเนี่ยครับเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นนิดเดียวจริงๆไม่มีผลกับการสืบพันธุ์นะครับผมมองไม่เห็น ถ้าใครอยากได้เบาๆนะครับยีนดีๆไม่มีผลกับการสืบพันธุ์กินเก่งนะฮะตัวนี้เพียง 15,000 บาทนะฮะก็จะเป็นเฟดๆแบบนี้ขาวเยอะๆนะครับผมลาย leopard ชัดเจนไฟชัดเจนพาเซลชัดเจนนะครับผม ครบแน่นอน มาถึง ตัว น่ารักน่ารักกันบ้างนี่ ก็จะมีอยู่ เอานี้ก่อนก็ได้อะ ตัวนี้จะเป็น Pinto นะครับผม ก็คือ Pinto คือ Lusso นะครับผม OD หรือ YB Pied นะครับผม Post Gene X นะฮะ Pied นะฮะตัวนี้จะเป็นตัวผู้รหัส B 1186นะครับผมราคา 26,000 บาท กินแบบโคตรโหดเปลืองชิป นะฮะดูความอ้วนสั้นนะฮะจะมี pattern แค่ตรงด้านหน้านะฮะคือน่ารักมาก จะเป็น Pinto Pied OD หรือ YB นะฮะ นี่ก็จะสวยอย่างนี้เลย ส่วนมาตัวนี้นะครับผมจะสวยกว่านะ อันนี้ก็จะชัดเจน ตัวนี้จะน่ารักมากตัวนี้ก็จะเป็นตัวผู้เช่นกันนะครับผม ตัวนี้จะเป็น Pinto Orange Dream Gene X Pied นะครับผม Pinto OD Gene X Pied นะครับตัวนี้ก็จะเป็นราคา 30,000 บาทเป็นตัวผู้รหัส B 1188นะฮะ อันนี้จะเป็น OD Gene X ตัวนี้จะเป็น OD หรือ YB นะครับผมไม่แน่ใจแล้วก็ Post Gene X ไปเป็นคอกเดียวกันจะเป็นตัวผู้เหมือนกันก็คือตัวนี้จะ 26,000 ตัว สวยๆเนี่ยนะครับจะ 30,000 แพงกว่ากันนิดนึงถ้าใครชอบตัวไหนก็ลองดูก็จะเป็นอันนั้นก็จะเป็นแนวใส่หน้ากากนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นโชว์มีสีมีอะไรลายสีแบบ สวยงาม สำหรับวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะครับผมสำหรับคลิป pied combo ที่แบบต่อยอดดีๆและเป็นตัวเต็มนะฮะ หากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับผมแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Reality Ball Python Farm ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ